แต่งงานกันมาประมาณ ห้า ปีค่ะ โดยส่วนตัวของของอ้อยค่ะ มีปัญหาช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ มีการผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์สองครั้ง ครั้งที่สองได้ตัดรังไข่ไปหนึ่งข้างค่ะ
ตรวจสุขภาพครับผมก็คืออสุจิของผมก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ผ่านแค่หนึ่ง
ได้แค่หนึ่งครับสรุปก็คือมีไข่แค่ใบเดียว ประมาณนั้น
<laughs>
ผมวสันต์ดวงนุสันต์ครับอายุสี่สิบสองปีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำอ้อยมูลน้ำอ่างค่ะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ
มาจากอยุธยานะครับผม
แต่งงานกันมาประมาณ ห้า ปีค่ะ แล้วก็โดยส่วนตัวของของอ้อยค่ะ มีปัญหาช็อกโกแลตซีสต์ค่ะ มีการผ่าตัดช็อกโกแลตซีสต์สองครั้ง ครั้งที่สองได้ตัดรังไข่ไปหนึ่งข้างค่ะ ทีนี้ก็ปล่อยธรรมชาติมาก็ไม่มีบุตรสักทีค่ะ ลองลองหาดูค่ะ ตาม Facebook ที่เขามากดถูกใจเยอะๆค่ะ ก็เลยเข้าเข้ามาดูค่ะว่ามีการดูรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ตรวจสุขภาพครับผมก็คืออสุจิของผมก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ส่วนของของอ้อยเองก็คือมีค่า เอ เอ็ม เอช อะค่ะ คือค่าค่าเหมือนค่าไข่ตั้งต้นนะคะ
ไข่
ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ค่ะ ซึ่งซึ่งได้ค่าน้อยมากค่ะ คุณหมอแนะนำให้เราทำ ICSI เลยค่ะ เพราะว่าเรามีรังไข่แค่ข้างเดียว แล้วก็ค่าค่าไข่มันน้อยด้วยค่ะ ที่ที่มันค่อนข้างยากอะค่ะ พอเราตรวจสุขภาพเสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอก็จะให้เรารับประทานยาบำรุงอะค่ะ ประมาณหนึ่งเดือน พอพอยาบำรุงหมดเราก็มาเข้ากระบวนการค่ะ เข้ากระบวนการคือรับยากระตุ้นไข่อะค่ะ ก็คือฉีดยาหน้าท้องอะค่ะ
หน้าท้อง
ใช่ค่ะ
ได้ไข่ทั้งหมด
ไปเก็บ
ไข่ไข่สามฟอง
ได้ สามฟอง
แล้วก็
ใช้ใช้ได้สอง
ใช้ใช้ได้แค่สอง
ใช้ได้สอง แต่พอมาถึงระยะบาสโตซิสผ่านแค่หนึ่ง
เราจะ ได้แค่หนึ่งครับสรุปก็คือมีไข่แค่ใบเดียวก็คือติดครับผม
สสำเร็จค่ะเพศชายค่ะเป็นผู้ชายค่ะ
สำเร็จเลยครับ และผู้ชายมาเป็นผู้ชายอ่าไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่คุยกันเลยขอให้ได้ให้มาก่อนมีหวังว่าจะได้แฝดขอแต่สุดท้ายก็คือมันได้ไข่แค่ใบเดียว
สิบสี่ สัปดาห์ค่ะ ประมาณ สิบสี่ สัปดาห์กว่าๆ ก่อนหน้านั้นก็มี
ช่วงเดือนแรกๆภาวะแท้งคุกคาม
ภาวะ แท้งแท้งแท้งคุกคาม พนักงานแล้วก็
พยาบาลเนี่ย
พยาบาลคุณหมอคือ
ดูแลดีมาก ดูแลดีมากเลย
ดูแลมาก คือถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีช่องทางทางไลน์ที่เราจะให้ คือมีไลน์ทั้งไลน์ส่วนตัวมีไลน์กลุ่ม แล้วก็ เอ่อ inbox ทางเฟซอะค่ะ ก็คือมีปัญหา ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถติดต่อทางคลินิกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ คือเราถามปุ๊บทางคลินิกตอบ
ก็
ปั๊บเลยค่ะ คือไม่ไม่ปล่อยวางเลยค่ะ
เหมือนว่าเขาไม่หลับไม่นอนกันเลย
อืมประมาณนั้น
ครับผม
สองสามทุ่มก็ก็ตอบค่ะ
สี่ทุ่มก็มี สี่ทุ่มห้าทุ่มก็มี
คือมีคนสำเร็จเยอะอะค่ะ จากที่ที่ที่ดูมาแล้วก็พอดีว่าเรามาที่เนี่ยเราก็เหมือน
ที่ดู
มารู้จักเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าน้องที่ทำเขาก็สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ติด ประมาณเนี้ย
เราก็เกิดความมั่นใจค่ะ แล้วก็รีวิวเยอะด้วยค่ะว่าที่สำเร็จคุณหมอเก่งด้วยค่ะ
ทำให้เรามั่นใจด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
คุณหมอให้กำลังใจตลอดค่ะ
<laughs>
สุดท้ายก็คืออยากให้คู่ที่ยังมีบุตรยากอะค่ะ ก็ลองมาปรึกษาที่พีคุณหมอที่
ปรึกษาคุณหมอดู
พี ดับเบิลยู เอส Clinic ดูนะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คือให้บริการดีให้คำปรึกษาดีค่ะ ก็ทางคลินิกก็มีที่จอดรถแล้วก็ที่บริการเนี้ยค่ะ สะดวกสบายดีค่ะ
ใครที่ชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนข้างล่างนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทีมของเราเนี่ยได้ทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะคะ